ทั้งสี่ท่านได้เดินทางมาพร้อมกับผม และก็หน่วยงานอีกหลายๆหน่วยงานได้เดินทางมาเพื่อมารับข้อสั่งการจากผมและก็รับข้อที่ทางประชาชนทั้งหลายอยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องจังหวัดนราธิวาสทุกคนนะครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โกดัง ของพลุ ไฟ ระเบิดขึ้น ก็จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เราต้องเสียคนรักไปหลายท่านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะต้องมาเป็นบทเรียน ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงการป้องกันและการเฝ้าระวัง ปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำซ้อนขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องหาหนทางในการป้องกันในการที่จะ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นซ้ำอีกนะครับ ภัยของในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นประการสำคัญ อย่างไรก็ตาม เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วผมได้เห็นถึงน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด ที่อยู่ในภูมิภาคใดของประเทศไทยต่างหลั่งไหลให้ความช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องขอขอบคุณทุกน้ำใจและทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วย
เจ้าหน้าที่จากธนาคารต่างๆได้เลย
ครับ
นะคะ
วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ของไปกู้จริงเขาบอกว่า1 ล้านอยากได้ไปกู้
เดี๋ยวมีคน
ไปส้นยาวะหลังไปส้นยาวะ
ใจเย็นๆ
ขอทางนิดนึงนะครับไปครับเปิดทางกลางนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับเปิดทางกลางนิดนึงนะครับเปิดทางยาวๆเลยครับ
ให้กับพี่น้อง
หลายคน มีตรงเสประจักษ์อ่ะ
ที่ผ่านมาทันทีที่เกิดเหตุค่ะจังหวัดนราธิวาสได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ให้
มูโนะ ตำบลมูโนะอำเภอสวยกุลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ และก็ในนามของพี่น้อง
เช็คเงินสดจำนวน2 ล้านบาทนะคะจากธนาคารออมสินค่ะ ค่ะนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีจะเดินพบปะค่ะและให้กำลังใจแก่พวกเราทุกคนนะคะ ในมือ
Esok mungkin sodok tu sodok air ke apa ke.